Tasting time
อารมณ์ดีแล้วก็แบบ happy morning ไปเลย
มีความยามันคือข้าวโอ๊ตทุกคน น่ากินมาก Oh my god คนทำได้ค่ะ Hello ทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำสามเมนูเเรียกว่าเป็นของหวานที่ healthy กันนะคะ เราจะมาพาทำกัน เพราะว่าฉันอ่านคอมเมนต์พวกเธอทุกคน พวกเธอบอกฉันว่า พวกเธอไม่สามารถหยุดยั้งการกินของหวานหลังมื้ออาหารได้ เพราะพวกเธอมีความอยาก อยากกินของหวาน เพราะฉะนั้นเราจะมาแนะนำสามเมนู healthy dessert ก็คือของหวานที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็จะช่วย low in calorie ช่วยพวกเธอลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใด เราต้องออกกำลังกายกันก่อน เพราะว่ามันเป็นข้อบังคับของเราในทุกๆวันที่เราต้องออกกำลังกาย ห้า นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาทีอะไรก็แล้วแต่ทุกคนแต่เราต้องออก เพราะฉะนั้นไปออกกำลังกายกันค่ะพส
Let's go.
ไปค่ะทุกคนอย่าลีลาฉันรู้พวกเธออ้อยอิงตลิ่งชันกันอยู่ ก็คือไปออกกำลังกายย้ายตูดของพวกเธอไปค่ะ สิบ นาที let's go เราก็จะเน้นเป็นแบบว่าอารมณ์แบบ body weight แล้วก็แบบว่า cardio ผสมผสมกันไปนะทุกคนก็มีแบบมี squat มีแบบว่า push up แล้วก็มีแบบว่า dancing อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีท่าบางท่ากระโดดตบอะไรอย่างนี้ เพื่อแบบว่าเป็น cardio ในยามเช้า เพื่อที่จะแบบทุกคนการเสียเหงื่อในตอนเช้าคือมันทำให้เราแบบอารมณ์ดีแล้วก็แบบ happy morning ไปเลย
A few moments later.
ว้าย ฉันได้ list มาแล้วทุกคนเราจะไป grocery shopping กัน เพื่อที่เราจะไปซื้อส่วนผสม ที่จะมาทำ healthy snack ของเรากันทุกคน โอเค ถ้าทุกคนพร้อมเราก็ไปกันเล ย
Let's go.
อ่าเราก็มาอยู่กันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันแล้วทุกคน ก็คือทุกคนใครอยู่ฝรั่งเศสก็จะรู้ว่านี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบถูกที่สุด <laughs> คุณภาพสินค้าก็ตามสภาพความสะอาดก็ตามที่เห็น เหมือนแบบถูพื้นบ้างไม่ถูพื้นบ้าง มีแบบว่าเศษอาร์มเศษผักปะปลาอยู่บนพื้นแต่ไม่เป็นไรเราโอเค อ่ะช่วงแรกก็จะมามอยส่วนผสมกันก่อนว่ามันแบบ healthy มันดียังไงยังไงล่ะ
มันคือข้าวโอ๊ตทุกคน อันนี้คือส่วนผสมหลักที่เราจะใช้ในการทำขนมของเราในวันนี้นะทุกคน คือข้าวโอ๊ตเนี่ยมันดีกว่าการที่เราทำเค้กโดยใช้แป้งปกติค่ะทุกคน เพราะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยมันมีไฟเบอร์ที่สูงมากทำให้ทุกคนเนี่ยอิ่มนานขึ้นแล้วก็มีโปรตีนที่สูงกว่าแป้งขัดสีแบบกว่าแป้งสีขาวทั่วไปค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวิตามินแร่ธาตุโปรตีนไฟเบอร์แพ็คแน่นมาก เมนูแรกนะคะทุกคนคือแพนเค้กกล้วยค่ะทุกคน อันนี้นะเป็นเมนูที่แบบสุดเด็ดสุดปัง กินแล้วอร่อยชัวร์ถ้าไม่อร่อย ให้มาหยิกกันได้เลย ให้มาหยิกได้เลย แต่ว่ายังไงก็อร่อยเพราะฉะนั้นฉันไม่โดนหยิกนะโอเค let's go ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาใส่ข้าวโอ๊ตลงไปเลยค่ะสามช้อนค่ะ ก็เป็นช้อนโต๊ะแบบนี้เลยทุกคนแบบว่าไม่ได้เคร่งมากอะไรมากชั่งตวงวัดอะไรทั้งนั้น เราก็จะใส่ไปเลยตามสไตล์สอง สามกล้วยทุกคน ถ้ากล้วยอ่ะ ทุกคนเลือกเป็นสุกสุกให้สุดที่สุดก็จะดีมากทุกคน เพราะว่ามันจะมีความหวานจากธรรมชาติ เพราะว่าสูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่าเราคือแบบว่าสาว healthy girl อะทุกคน อันนี้นะคะ ครึ่งครึ่งลูกของกล้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ลองดูว่ากล้วยทุกคนใหญ่ หรือเล็กอะไรยังไงก็นะคะ อันนี้เราใช้ครึ่งลูกนะ เราก็จะหักมันลงไปนะคะ อันนี้หักมันลงไปหน่อยมันจะได้แบบว่า ง่ายๆนะคะ ทุกคนปั่นง่ายๆ แล้วก็ นมทุกคนใช้นมวัวนมอะไรก็ได้แต่เราแพ้นมวัวเราก็ใช้เป็นนม soya milk แทนนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้พระเอกคือโยเกิร์ตทุกคนโยเกิร์ตไปสองช้อนโต๊ะค่ะ one two ทุกคน เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์บนโลกใบนี้ก็คือผงอบเชยค่ะ หรือว่าเรียกกันว่า cinnamon เราชอบ cinnamon มากเราก็จะใส่ไปเลยเยอะๆ แล้วแต่ทุกคนใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้หรือทุกคนจะใส่เป็นแบบผงโกโก้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะทุกคนถ้าอยากได้แบบแพนเค้กรสโกโก้อะไรเงี้ยเออแต่เราชอบ cinnamon เราก็จะใส่ผงอบเชยไปนะคะแล้วเราก็จะมา ปิดฝากันค่ะทุกคนแล้วก็จะปั่นกันเลย
ปั่นเสร็จแล้วก็เทลงไปเลยในกระทะร้อนๆชูๆ
เราจะมาชิมโดกันนะจ๊ะว่ามันจะรสชาติเป็นอย่างไร ทุกคนอร่อยพออร่อยจริงมาติงหนัง อืมอืม เมื่อไรจะสุกอยากกินแล้ว วันนี้ทุกคนเราไปช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วก็คนเยอะมากวันเสาร์อะ oh my god คือฉันอะรอคิวคิดตังค์สิบนาที มากกว่านั้นฉันคิดว่าสิบห้านาทีซึ่งแบบ oh my god แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตห่างจากบ้านประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะเราก็เดินเท้าไปเลยแกถึงซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือแบบมือแข็งเท้าแข็งแล้วคือฉันแบบโอ๊ยฉันโทรคุยกับแม่ฉันบอกแม่แป๊บนึงนะมือแข็งจับโทรศัพท์อ่าแม่วางสายให้หน่อย <laughs> แกเคยเป็นงี้ป่ะ บางทีเดินกลับจากที่ทำงานพอถึงบ้านมือแบบแข็งจนไม่สามารถจะล้วงกระเป๋าหยิบกุญแจออกมาไขประตูบ้านได้ กูจะบ้า วิถีชีวิตนะคะวิถีชีวิตเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาเอาลงจานกันเลย
ว้า ว อุ้ยตื่นเต้นมากทุกคนเราก็จะตกแต่งจานด้วยกล้วยหอมที่เหลืออยู่อีกครึ่งลูกของเราแล้วก็ใส่กรีกโยเกิร์ตลงไปไม่พอไม่พอเราต้องการแบบโปรตีนแล้วก็ healthy fat ไขมันดีเพิ่มเราก็จะใส่ถั่วพีแคนลงไป
ทุกคน น่ากินไหมเดี๋ยวหมุนจานให้ดูหมุนจานหมุนจาน แพนเค้กที่มันดำมันไม่ได้ไหม้นะทุกคนเพราะใส่ผงอบเชยลงไปมันก็เลยสีแบบนี้ทุกคนโอเคเรามาลองกันนะทุกคนคำแรกคำแรก เจาะตรงกลางเลยเพราะว่าเรามันเป็นแบบส่วนที่ดีที่สุด นี่ทุกคนกินกับกล้วยมาใส่กล้วยแล้วก็โยเกิร์ต ทุกคนมันน่ากินมาก โอ้ my god ทุกคน ถ้าเธอลองทำตาม recipe นี้มาบอกฉันว่าอร่อยไม่อร่อย ยังไงก็อร่อยฉันบอกเลยยังไงก็อร่อย และทุกอย่างอ่ะ เป็นอาหารมาจากธรรมชาติทุกคน ไม่ได้ใส่น้ำมัน ไม่แป้งที่ใช้ก็เป็นข้าวโอ๊ตไม่ได้ใช้แป้งขัดสี ใส่กล้วย เพิ่มไฟเบอร์ แล้วก็ใส่โยเกิร์ตเพิ่มโปรตีน เป็นเมนูอาหารเช้าหรือว่าเป็นแบบขนมกินเล่นได้เลยทุกคน คือแบบมันดีมาก อยากให้ทุกคนลงไปทำกันนะ เมนูแรก เฮ้ยทุกคนทำแบบนี้ดีกว่า ทุกคนลองเอาไปทำดูแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันว่าเมนูนี้ให้กี่ดาวเต็มห้าคะแนน เต็มห้าดาวคุณให้ฉันกี่ดาวคะ แต่ฉันจะบอกเลยว่า คะแนนเต็มหนึ่งร้อยอย่างน้อยต้องได้เก้าสิบเก้าค่ะ ห้าดาวแน่นอน โอเค ไปต่อที่เมนูที่สอง จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเค้กช็อกโกแลต เมนูที่สองเค้กช็อกโกแลต ส่วนผสมแรกข้าวโอ๊ตเหมือนเดิมค่ะทุกคน ใส่ไปเลยสามช้อน สามช้อนพูนพูน ช้อนแกงที่ทุกคนมีที่บ้าน ใส่ลงไปโรด มา เราก็จะมาถึง cacao powder ทุกคนก็ใช้เป็นผงโกโก้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่ไม่มีน้ำตาลเนาะ หนึ่งช้อนพูนๆ แล้วเรามันเป็นสาวกผงอบเชยแล้วต้องใส่ cinnamon เพิ่มเพื่อความปัง ใส่เกลือลงไปสักหน่อย เพื่อให้มันตัดรสกันนะคะ เราก็จะทำการใส่กล้วยลงไปครึ่งลูกเหมือนเดิม เพื่อเพิ่มความหวานในชีวิตจิตใจของเราเอง ก็ใส่ลงไปเลยครึ่งลูก แล้วก็ใส่โยเกิร์ตลงไปเลยสองช้อน ก็นม นมอะไรก็ได้ที่ทุกคนมีใส่ลงไปค่ะ อันนี้ใส่เยอะหน่อยเป็นใส่ลงไปสี่ช้อนนะทุกคน วันนี้เราต้องการเนื้อเค้กที่แบบค่อนข้างที่จะ smooth หน่อยนึง ค่อยๆปั่นนะทุกคนไม่งั้นผงมันจะฟุ้ง ว้าว ได้แล้วทุกคนมันก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็จะใส่ไปเลยในไมโครเวฟ เพราะเรามีปัญหากับเตาอบทุกคนรอบที่แล้วเราใช้เตาอบไม่สำเร็จเราก็จะไม่เสี่ยงใช้อีกเพราะเราไม่อยากพังบ้านหลังนี้ไม่อยากให้บ้านหลังนี้ไฟไหม้ ก็ใส่ไปเลยนะคะในไมโครเวฟ
จัดด้านเสร็จแล้วเพิ่งออกจากไมโครเวฟมาดูเลยมาผ่อมาผ่อพอสอว่าแบบ texture มันน่ากินนวลละมุนละมุนขนาดไหน
ช็อกโกแลตมันแบบ ทุกคนดู texture มันแบบเหนียวนุ่มมากเหมือนบราวนี่เลยทุกคน แต่แบบมันทำจากข้าวโอ๊ตแล้วก็กล้วย ทุกคนคิดดู Cheers อืมทุกคนมันเข้มข้นมาก แบบพอเราซื้อผงโกโก้มาใส่เองอะทุกคน แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มเลยเป็นความหวานจากกล้วย แล้วก็ใส่ข้าวโอ๊ตทุกคนอืมมาค่ะทุกคนเรามาต่อกันที่เมนูที่สามเป็นเมนูที่เราอะชอบที่สุดทุกคนเพราะเราชอบกินแอปเปิลมากเลยอันนี้มันเป็นแบบขนมหวานแอปเปิลที่แบบจะมาเยียวยาจิตใจของทุกคนหลังมื้ออาหารที่ทุกคนติดหวานติดอะไร เมนูนี้ช่วยคุณได้ค่ะ โอเค let's go และสิ่งที่คุณต้องมีในเมนูนี้คือแอปเปิลทุกคนมันแบบจุยซี่มากหั่นทีแบบ Oh my god แข็งมากค่ะทุกคน เราชอบกินทุกคนสามารถใช้แอปเปิลพันธุ์ไหนก็ได้นะคะ แบบอ่า Pink Lady หรือว่าแบบว่าเป็นฟูจิอะไรก็ได้ที่เมืองไทยมีเนาะแต่เราชอบพันธุ์นี้มากก็คือ Granny Smith เพราะว่ามันเปรี้ยวแล้วมันก็กรอบมากทุกคน เราก็จะหั่นเป็นแบบ tiny slice tiny slice นะคะทุกคนเป็นแบบอย่างนี้แบบ tiny slice เป็นแบบ slice เล็กๆ บางๆนะทุกคน จะผัดมาให้มันแบบไม่เหลือน้ำแบบนี้นะทุกคนมันจะเริ่มแบบเป็นคาราเมลนิดหนึ่งเพราะใส่น้ำตาลลงไปทุกคน ว้าว Tasting time อันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นเมนูที่ สาม เป็น Apple Crumbles with yogurt มันก็คือ Apple ผสม cinnamon นะคะทุกคนแล้วก็เอาไปผัดในกระทะกับน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผสมโยเกิร์ตแล้วก็โรยกราโนล่าทุกคนมันแบบเป็นเมนูที่ทำง่าย simple แต่อร่อย มาคำแรกมาเลยดีกว่าคำแรกมาเลยดีกว่า อืมเคี้ยวเยอะนิดนึงเพราะมันแบบแอปเปิลมันกรอบมัน crispy กับกราโนล่าก็อร่อยมากกินกับโยเกิร์ตอืมและนี่นะคะทุกคนก็คือ สาม เมนู healthy dessert ก็คือของหวานที่แบบกินแล้ว healthy ไม่รู้สึกผิดแล้วก็น้ำตาลน้อย ส่วนผสมจากธรรมชาติมีไฟเบอร์สูงโปรตีนสูงค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะทุกคนคือเราอะ enjoy มากในการที่แบบทุกครั้งที่ทุกคนอะมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นแล้วเราก็ตอบคอมเมนต์ทุกคนอะมันคือสิ่งที่เราแบบ appreciate มากแล้วก็แบบเราชอบที่จะตอบคอมเมนต์ของทุกๆคนมาก เพราะสำหรับเราอะคือแบบเราอยู่นี่บางทีอะทุกคนเรารู้สึกว่าเหงามากแบบหลังเลิกงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอแบบมาตอบคอมเมนต์ทุกคนอะเรารู้สึกแบบอุ้ยเรามีกำลังใจเรามีเพื่อนเรามีอะไรเงี้ยและทุกคนอะก็คือจุดประสงค์ที่เราอะทำ YouTube ต่อ เพราะเราอะรู้สึกว่าเราอยากมี community เราอยากมีเพื่อนที่แบบสนใจในเรื่องเดียวกันเรื่องควบคุมอาหารเรื่องแบบกินสิ่งดีๆ balance diet อะไรเงี้ยทุกคน คือสำหรับเราอะมันเป็นอะไรที่แบบทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากมากมากในทุกๆวันทุกคน คือฉันตื่นนอนมาฉันแบบ ฉันเห็นคอมเมนต์พวกเธออะแล้วฉันแบบตอบคอมเมนต์พวกเธอฉันรู้สึกว่าอุ้ยชีวิตนี้มีอะไรให้ทำแล้วชีวิตนี้ก็แบบมันดีอะทุกคนที่มีเพื่อนอยู่แบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือ I love it ฉันไม่รู้ว่าจะอธิบายความรู้สึกยังไงอะทุกคนแบบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนคอมเมนต์มาเราอ่านหมดแล้วเราก็ขอบคุณมากๆทุกคนอุ้ย I love you guys so much โอเคทุกคน ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปแนวนี้หรืออยากให้ทำคลิปแบบไหนก็ฝากบอกกันในคอมเมนต์นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปสไตล์นี้กันนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ลดน้ำหนักนะคะ ทุกคนทำได้ค่ะ
바보야, 오늘은 안 된다고 말하지마. 어느 만큼은 내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게.